รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากรถอะไรไปดูกัน รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกับเจ้า ISUZU หน้าหนูนะครับ ตัวนี้เป็น ที เอฟ อาร์ นะครับ เอช บี วาย เอส นะครับ ตัวนี้ก็คือ เอส แอล เอ็กซ์ นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ มันเป็นตัวท็อปนะครับ สีสันโดยรวมนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปนะ ถือว่าดีนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะ เรามาช่วยกันดูทุกอย่างว่ากันตามสภาพนะครับ เครื่องดีก็ซีดี แอร์เย็นเพลงเพราะภาษีไม่ขาดนะครับ โซ่ทรงเอวถือว่าดีนะครับ มีล้อแม็กให้อย่างดี เพราะมันทุกกระบะหลังก็มีแม็กไลเนอร์ให้นะครับ เครื่องดูง่ายนะครับ แห้งๆนะครับ ห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับ อุปกรณ์ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ คันน้องคันหน้าถือว่าเดิมนะครับ ฝากระโปรงนะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่นะครับ คอนโซลคอนโซลหน้าถือว่าสวยนะ รถคันนี้ถือว่าโอเคไม่แตกไม่บวมนะครับ พวงมาลัยยังได้พวงมาลัยเดิมอยู่นะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ เดิมเป็นเบาะผ้านะครับ มันเปลี่ยนเป็นหนังแล้วก็ถือว่าโอเค มันไม่ขาดแล้วก็ใช้กันอีกนานนะครับ ทุกอย่างว่ากันตามสภาพนะ แผงประตูนะครับก็ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ยุบไม่ย่นนะครับ แต่มีเปลี่ยนผ้าตรงกลางมาก็โอเคนะ เราถือว่าโอเคนะครับ เพราะมันก็สวยดีนะครับ ก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ เบื้องต้นนะครับ เจ้าของแจ้งราคาไว้นะครับ สิบสามเก้า นะครับ หรือ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็เหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของนะไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ อำเภอเมือง นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เอาไว้เท่านี้กับ nano ok นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ